สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ร้องเพลงอะไรลูกเอ้ย วันนี้ เราจดแดนเนาะจดแดนเนาะ เดี๋ยวเราลองร้องกับ backing track ดูเนาะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดไกลพอได้ไหมจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลง
ตอนนี้มันเหมือนแบบ ทีมัน มีทั้งกลุ่มเพลงร้องเพลงช้ากับเร็วแต่พอมารวมกลุ่มปุ๊บตอนนี้เหมือนมันคละกันนะพอมันคละกันปุ๊บตอนนี้เสียงมันไม่ค่อยเท่ากัน งั้นเรียงเลยดีกว่า อย่างเบลอะเพราะ แต่ลูกเอื้อนดันไปขี่กับอีกห้องหนึ่งเนี่ย ต้องพยายามตัดต้องดูว่าเราจบคำไหนปุ๊บ อีกคนต้องต่อให้ได้ คลิกไม่ถนัดนะ อันนี้ชัด ส่วนลูกปัดก็ดีลูกแต่ว่าเสียงดันเบาจริงๆนะหน้าต่อแต่พอต่อปุ๊บเจอเสียงลาน้อยไปกบไม่ได้ นั้นก็เป็น สาวนุ้ย ตามนี้นะ ที่เอาเสียงแรงๆไว้หัวเพื่อตอนท้ายๆจะได้ไม่แผ่วถ้าเอาเสียงแผ่วไว้เดี๋ยวตอนท้ายตก อ่ะเพลงสองต่อ อ่ะกิ๊กมากิ๊ก
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสด
นั่น
คนไหนอย่าจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่างโล เล่นตัวก่อนอย่างงอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเคยค่ะ
ยัง ชี้รอ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา
อันนี้
อิสระแบบ
ตรงไหนแล้ววะ
ลา ไม่เลิศไม่สูงปานนางฟ้า
ยาวไหมวะ
เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา
ไหนวะ เออนะ
น้องจำปา
โอเค สมาธิดีๆลูกพยายามจำเนื้อให้ได้เพราะว่าเราไม่ได้เรียงเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะตอนนี้เราต้องสลับแล้วเพราะว่าเพื่อความ smooth ของเพลง แล้วก็ dynamic ของเพลงเพราะเพลง2เพลงมันไม่เหมือนกันนะแต่ตอนนี้คือหนูทำมาดีแล้ว โชว์เต็มที่เราจำเนื้อให้ได้
สวัสดีค่ะเด็กๆ ตั้งชื่อกลุ่มหรือยังเนี่ย ตั้งแล้ว เหรอมีชื่อกลุ่มด้วยชื่ออะไรลูก
1 2 3
แก๊งนางฟ้า อ๋อนึกว่าแก๊งจำปา แก๊งนางฟ้าเหรอ ปัดโธ่ เดี๋ยวพี่ขอทำความเข้าใจกับน้องๆทุกๆคนก่อนนะคะ ว่าที่ลูกทุ่งไอดอล อาจจะเป็นเราก็ได้ แต่ถึงแม้ไม่ใช่เราแต่เราคือลูกทุ่งไอดอลเหมือนกัน เราจะต้องมีคุณภาพ และยิ่งเป็นศิษย์ของครูฝนทุกคนต้องมีคุณภาพ คุณภาพนะที่นี้คือคุณภาพทั้งในด้านของการร้องเพลงด้วย แล้วก็คุณภาพของระเบียบวินัย โอเค มา
หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไหมวันเกรง อยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้แกล้งผีพรายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจ บ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจยังคงแน่นเหนียว
สาวนุ้ย สาวนุ้ยดูเสียงเหมือนจริงจังแล้วมันแข็งๆมาลูก มันจริงจัง พูดแบบธรรมชาติธรรมชาติ ไม่ได้ตะเบงหรือว่าไม่ได้เบาไม่ได้ผ่อนนะลูก อย่างเช่นประมาณว่าหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไหมวันเกรงคือให้มันเป็นเหมือนเราพูด เอางี้แล้วกัน เหมือนเราคุยกับเพื่อน เหมือนเรามาทำงานด้วยกันเนี่ย เราคุยกับเพื่อนว่า อันนี้บอกว่า เนี่ยฉันอยู่ไกลหัวใจฉันก็ไม่ห่าง โอ้ยฉันคิดถึงบ้านจังเลย นี่ของฉันก็เหมือนกันเนี่ย อยู่เมืองกรุงฉันวุ่นวายมากๆเลย เอาเป็นฟิลนี้ได้ไหม เหมือนเราตอบโต้กัน โอเคนะ เหมือนเราตอบโต้กันเหมือนว่า ไอ้ท่อนของเราอ่ะ มันเป็นคำพูดของเราที่จะต้องเล่าให้เพื่อนฟังนี่เรามานั่งรวมกลุ่มกัน แล้วเรามาเล่าให้กันฟังแบบนี้ เพราะฉะนั้น ห้ามแบบเหมือนนั่งท่องบทอ่ะ
ไอ้สุขไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอ้เอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอ้เอง ขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย
ของเดียจะมีความแบบว่าเหมือนแบบปิ้นๆเล็กๆในหางเสียงนะลูกนะ ไอ้ซุ้มไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลง
เปิดเพลง
นี่
นี่
เป็นเสียงร้องเนี่ยคำว่าร้องหนูจะ
นี่เป็นเสียงร้อง
แต่ของหนูจะร้องมันเหมือนคำว่าร้องอ่ะมันไม่ไปแตะทางเท่านั้นนะลูก
เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกราน ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมั่น ไม่มีชายใดพอ
ถ้า เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนโลกคนเมืองโลกนะ เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยละอังลายลองลดลูกคอไอ้ลูกสะบัดหนูนิดๆได้ไหมลองลดดู
เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉัน
เนี่ยเห็นไหมมันจะ
อ๋อ
งงว้าไง
อ๋อ อ๋อ
คือถ้าจะเลือก
สลิงสลิง
อันไหนสักอันหนึ่งไม่งั้นมันจะแบบมันจะเฝือ
อ๋อจะเยอะ
เราใช่มันจะเยอะไม่ใช่มันไม่ดีนะลูกแต่พี่อยากให้มันเป็นแบบว่า เฮ้ยคือพอมันหลุดมาตรงนี้มันเพราะจังเลยมันมีแค่ครั้งเดียวเองอะ เข้าใจป่ะ ใช้มาน้อยๆแต่กระแทกใจแล้วก็ให้คนจดจำ
เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกราน
เออ
ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมั่น
ไม่มี
ชายใดจะฝังใจยึดมั่นคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย
โอเคอุ้ยพอรวมไปแล้วขนลุก ใช่ จังหวะดี
ทุกคนสามารถจำเนื้อร้องท่อนของตัวเองได้แม่นแล้วใช่ไหมคะ ใครยังไม่มั่นใจเนื้ออะไรพะวงอะไรไหมคะ โอเคนะคะ แยกสองฝั่งนะลูก พอตอนที่ สตาร์ทเพลงเริ่มเนี่ยพี่พึ่งจะให้4คนนี้ ออกจากสองฝั่ง น้องเดียหันหลังไว้หนูจะยืมคำโพสไว้จุดตรงบันไดหันหลังสาวนุ้ยกับหลาน้อยมาเลยค่ะหลาน้อยสะโพกไปทางซ้ายให้คุณครูค่ะน้องหลาน้อยดีมากโอเค น้องเดีย โพสท่าเมื่อกี้เลยลูกสาวนุ้ยงั้นสาวนุ้ยกางขาให้คุณครูเพิ่มอีกนะคะน้องสาวนุ้ยลองกางขาเพิ่มอีก แล้วทิ้งสะโพกไปเยอะๆอีกลูกให้มันเห็น LS ของหนูเลยให้เห็น LS <laughs> ต้องโพสให้คุณครูเห็นเอวให้ได้ดีมาก ค่อยๆไหลมือลง5 6 7 8 1 2 3 4โอเค ลองเข้าเพลงนะผิดปิดเพลงเด้อ3 2 1ไปค่ะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดไกลบ่ได้ไม้จากดอนกลางคืนนอนฝันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนวลน้อง มาวุ่นวายทำลายใจบ่ได้มาวันเพลง อยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้เกรงผีพรายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจ โลกเปลี่ยนไปหัวใจยังคงแน่นเหนียว อยู่กรุงละหัวใจแห้ง อยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง
โอเค เก่งมากค่ะ <laughs> จมูกบาน จะมีอารมณ์จมูกบานอย่างนี้นะลูก
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ทีมแก๊งนางฟ้านะคะ ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แก๊งนางฟ้า